Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม The Battle Cats ครับ รับของฟรีก่อนทุกคนนะ เช่นเคยครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นด่านตำนานกันต่อไปนะ ตราบใดที่เรายังสามารถเก็บของฟรีได้นะครับกามาโตโต้เลเวลสิบเก้าแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยว วิวัฒน์การวิวัฒน์ของแมวกามาโตโต้นี่เป็นอะไรที่แบบ abstract มากนะ กลายเป็นแมวแก่ไปแล้วตอนนี้ <laughs> จากสาวน้อยเมื่อกี้กลายเป็นแมวแก่ไปแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ได้แมวตัวใหม่มาด้วยนะ เอาไว้ช่วยในการเก็บของนะครับ ลูกสมุนบานเลย อัปเกรด ขอสุ่มก่อนนะ เผื่อจะแบบวิวัฒน์แมวเป็นร่างสามได้นะครับ แมวไททัน เฮ้ย แต่ว่าเรามีเต็มสามสิบแล้วนี่ มันอัพเพิ่มได้เหรอ เอ้า ได้เฉย เออ ดีดีดี อันนี้ดูโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อได้แมวจิ๋วนะ ถ้าได้ speed up ครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่าถ้าเรากด speed up มันจะเลือกแมวมาใช้ไม่ทันนะ เอ่อ ไม่มีซอมบี้เลยเหรอ ว้า นั้นเล่นด่านตำนานครับทุกคน ทีนี้ด่านตำนานเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ เราไปเล่นด่านไหนกันดีนะทุกคนนะ ด่านนี้ขอลองหน่อย อ๋อ ไอ้นี่มันด่านที่เล่นได้วันละครั้งใช่ไหม มันยากหรือเปล่าอ่ะ ขอดูหน่อยนะครับ ร้อยแปดสิบ ระดับยากแปดดาว ผมนี่ควรจะเล่นระดับยากประมาณไหนอะกี่ดาวดีอะเจ็ดดาวน่าจะพอไหวละ แต่แปดดาวยังไม่เคยลอง เดี๋ยวลองก่อนนะ Let's finish this อืม แมวเซตนี้น่าจะโอเคไหม ไม่น่ามีธาตุเหล็กป่ะ ตัวธาตุดำตัวไหนสู้ได้บ้าง ตัวนี้สู้ได้โอเค ตัวนี้ อืม ตัวนี้ก็เก่งหลายธาตุเหมือนกันนะ งั้นลองดูครับทุกคน ไป Let's finish this ศึกเริ่มขึ้นแล้ว อืม ซอมบี้มาก่อนเลย ไปครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นด่านใหม่เลยนะทุกคนก็คือไปเก็บ เลเวลอย่างเดียวครับ ไว้แบบเคลียร์คลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นด่าน ใหม่ๆอะนะ ยกเว้นแต่ว่ามีอีเวนต์หรือว่ามีด่านใหม่ๆเข้ามานะครับ เราก็จะทำคลิปให้กับ พี่ๆน้องๆได้ดูกัน โอ้โห พุดเดิ้ลถีบทีเดียวตายเลยเหรอ ดูดิ ดีนะ แมวฮิปฮอปเรายังพอสู้ได้บ้างนะครับ แต่ว่าแมวแมวสามตัวของเราอะโดนถีบทีเดียวเรียบร้อยเลยนะ ดูดิน่ะ แล้วมาสองตัวด้วย เอาแล้วครับ อูเบอร์ทันไหม อูเบอร์ ไปเลย ฮาดิส เราเชื่อว่านายจะถึกสำหรับเรานะ ระหว่างนั้นเราต้องเก็บเลเวลครับ เก็บ เงินแมวเพื่อเรียกแมวถึกๆออกมาสู้นะ นี่มาแล้ว เอาตะวันเบิกออกมาสู้ดีกว่านะครับ จำชื่อข้างหน้ามันไม่ได้สักที ไปลุย ไปพลังนี่แน่ เมื่อกี้เรียกผีมา ดัน <laughs> ฝั่งตรงข้ามดันตายก่อนนะ เสียฟรีไปเลยนะครับ เรียกพูดผีได้ทีเดียวอะ แสดงว่า ทั้งตำนานแรกแล้วก็อูเบอร์นี่น่าจะมีบางตัวที่มันมี skill พิเศษเนาะ เหมือนกับของตะวันเบิกเนี่ย ตะวันเบิกสามารถกดใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องมาดูกันว่าแต่ละตัวมันมีอะไรบ้างนะครับ เราก็ต้องพยายามสะสมกันไปนะ แต่ช่วงนี้ได้การ์ด rare มา ตัว rare มาก็คือสุ่มได้เกลือทุกรอบเลยครับ อย่างที่ผมบอกนะว่า ผมใช้ แต้มบุญหมดไปแล้วนะ ดวงไม่มีแล้วตอนนี้ครับ เกลือมาเป็นถุงเลย ใช้คำว่าถุงไม่ได้ ต้องบอกว่าเกลือมาเป็นกระสอบเลยครับ สังงานแล้วก็ถึกเหลือเกินนะรอบนี้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้แมวนั่นก็ไปนะครับ แมวไททันน่ะ หลังๆมาทำไมแมวไททันไม่เริ่มถึก เอ่อ เริ่มจะไม่ถึกแล้วอ่ะ อืม เอาไปอีกหนึ่งครับ ตะวันเบิกผมไปแล้ว เหลือเจ๊อะไรก็ไม่รู้อีกตัวหนึ่งอะ จำไม่ จำไม่ได้จำชื่อตัวเนี้ย เจ๊ตัวหน้าขาวๆเนี่ยครับ แล้วไหนจะต้องเก็บเลเวลเพื่อที่จะ อัพน้องๆให้เก่งขึ้นกว่านี้อีกนะ อ้าวเจ๊คนนั้นไปแล้วหนึ่ง <laughs> เหลือเฮดิสครับ ฮาดิส เออ สรุปมันฮาดิสหรือเฮดิสนะ แต่ความหมายมันเดียวกันแหละอ่ะมา อ่าโอเคครับ เรียบร้อย ทำไมมันถึกเกินนะรอบนี้ เขาแต่ยังว่านะด่านสุดท้าย โอเคครับ ตอนนี้ cooldown ของฮาดิสเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะ เหลือแต่ว่าเก็บเงินให้ครบพอ รอเวลาตีตื้นครับทุกคน รอเวลาเอาคืนนี้เดียวมาแล้วมา น่าจะสามารถกันระยะได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ป้องกันทีมได้อีกสักพักหนึ่งอะ ไม่ใช่สักพักหนึ่งสิสักพักใหญ่ๆเลยอะ ไปลุยมัน โอ้โห ดาบซื้อจากไหนมาโจมตีแรงจังเลย ดาบมันน่าจะหนักมากเลยนะทุกคนดูดูเขาแบกดิเห็นปะแล้วเวลาฟาดก็คือต้องแบบ เนี่ยดูเอ้ยปะอืม <laughs> โดนป้อมแมวเราไปซะก่อนครับ ว่าแต่แมวสังหาร แมวดำสังหารนี่เขาบอกว่าเพิ่มเงินอีกนิดเดียวนะ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยก็สามารถเรียกมาใช้งานได้แล้วนะครับ นิดหน่อยของเขาคืออะไร เจ็ดพันห้าร้อย นิดหน่อยเหรอ มากกว่า Uber เยอะเลยนะ เกือบสองเท่าเลยนะ Uber ผมยัง สี่พัน หน่อยๆเองอะ เออ ถ้าถ้าเทียบเท่ากับไอ้แมวปลาเออว่าไปอย่างครับ แมวปลาผมก็ลองเอามาใช้ทีหนึ่งแล้ว รู้สึกว่า มันต้องใช้ให้มันตรงจุดอะ ถ้าใช้แบบไม่ตรงจุดก็คือมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ยังไงชนะหรือยัง โอเค ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ได้เรดาร์สมบัติ อ่า ได้ตัวแรกหนึ่งอันด้วย แล้วก็อาหารแมวสามสิบกระป๋องนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ค่อยแอบเล่น อ่า เลเวลสองอะนะ หมายถึงว่า เลเวลสองมงกุฎเขาเรียกสองอะไร <laughs> สมอันนี้ไหม โปเกมอน อันนี้ก็คือโปเกมอนใช่ไหม ที่หลายๆคนเรียกกันว่าโปเกมอนใช่ไหม มันก็มีความเหมือนนะ แต่มันก็ไม่น่าใช่นะครับ เรียกว่า monster น่าจะง่ายกว่า อ่า มี rare ด้วยเหรอวะ ลองดูนะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ มา ทะดา แมวสมอเรือนะ แมวโจรสลัด เรามีอยู่แล้วด้วยนะตัวนี้ <sighs> สงสัยดวงผมเนี่ยมันน่าจะอยู่กับการใช้อาหารกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อย แน่ๆเลยทุกคน เปิดเดียวๆแบบนี้ไม่เคยได้ครับ ด่านไหนต่อไปดี อ๋อ อันนี้ด่านแรก ลองดูไหม ลองดูไหม ขนาดไอ้สงาระยังยากเลย ไอ้นี่ไม่ยากหรอวะ โอ โอนิวบันเนี่ย เฮ้ยแต่เรามั่นใจว่าเราน่าจะชนะได้ครับ มา อะไรที่ยังไม่เกิดเราอย่าเพิ่งไป จินตนาก่อน อ่า จินตนาการก่อนนะครับ ว่ามันจะยาก แมวน้ำหลังๆมานี่ถึกเกินนะ ไปเลย เราต้องให้ แมวอ่า ฮิปฮอปของเรานะครับตบเจ้าธาตุแดงนะ เฮ้ยจริงๆเรามีหลายตัวนะที่ชนะธาตุแดงได้นะครับแมวตัวใหม่ก็เหมือนกันนะที่ เป็นเคนชินร่างแมวอ่ะ เคนชิน cover ไม่ใช่สิแมว cover เคนชิน น่าลองใช้เหมือนกันนะ นี่แน่มาแล้วครับฮาดิส ต่อไปน่าจะเป็นตะวันเบิกหรือไม่ก็ฮายาบุสะนะเดี๋ยวดูก่อน เจ้าต้องเก่งกว่านี้นะ ตอนนี้แต้มผมเท่าไหร่แล้วไม่รู้นะแต้ม rank user นะครับ จะพยายามอัพไปหลายตัวให้มันได้แต้มเยอะๆนั่นแหละมันจะได้ปลดล็อกหลายอย่างใช่ไหม เราจะได้เก่งขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องอาศัยเวลานั่นแหละ จะมาปุ๊บปั๊บได้เลยมันไม่ใช่เกมเกมทุกเกมแหละจะมาปุ๊บปั๊บเลยมันมันไม่ได้อะมันต้องอาศัยเวลาในการเล่นหน่อย มาแล้วครับ โอนิวันบัน หลังๆก็เริ่มถึกขึ้นนะ แล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งนะทุกคนไอตัวสีน้ำเงินนะผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันที่ โอ้โจมตีแรงมากเลยนะโจมตีทะลุเกาะด้วย เหมือนจะทะลุเกาะนะครับ พุ่งเข้าใส่เลยอะ หืม ฮายาบุสะไปแล้ว ทำไมอะฮายาบุสะแหลมไปอยู่ด้านหน้าเหรอ ทำไมไม่หลบอยู่หลังฮาดิสอะ เนี่ยถ้าหลบอยู่หลังฮาดิสไม่โดนหรอกใช่ไหมอ้าว เจที่สู้กับอากุได้ไปแล้วครับเรียบร้อย แต่ฝั่งตรงข้ามก็ไปแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะชนะสิแบบนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม นะครับได้ตัวแมวมาด้วยนะ ตัวแมวได้สามนะครับมาโอนิวบันกรุ๊ปอ่าเลเวลสิบเอ็ดนะครับ ชนะอยู่แล้วเนาะแบบนี้ <laughs> ชมตัวเองขิงตัวเองไว้ก่อนทุกคนไม่มีใครขิงแล้วเราขิงตัวเองไว้ก่อนครับ ส่งหมาดำมาเลยเหรอ ตบเจอฮะ อากุมาด้วยเหรอเดี๋ยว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 แล้วเราไม่ได้มีอากุโจมตีธรรมดาเลยอะ ตัวถูกๆไม่มีเลยอะมีแต่เจ๊เจ๊ตัวสุดท้ายอะ สี่พันหกร้อยห้าสิบอะ เดี๋ยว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 อื้อหือโจมตีแรงเกินหรือเปล่า ผมกดออกเลยได้ไหม อืม เฮ้ย ด่านนี้ไม่อนุญาตให้เล่นซ้ำ อะไรวะ ขอดูหน่อยได้ไหมว่ามันมีตัวอะไรบ้าง เราตัวไหนที่สู้กับอากุได้บ้างนะขอดูหน่อยนะครับ ต้องเอาตัวถูกๆโอเค โอเค ไม่มีเลยมีแค่นี้เลยนะ สู้ไม่ได้ครับ ลองใช้ไอ้นี่ไหม เนี่ย สองอย่างนี้ครับ ซุ่มยิงกับ แมวเศรษฐีนะ จะทันหรือเปล่า ต้องลองดูว่า จนกว่ามันจะมาถึงเราครับ เพื่อเรียกเจ๊ โอ้ใจเย็นๆโว้ย มีโล่ด้วยอ่ะ โล่มันสะท้อน damage ของเราปะโอ้โห หมาอากุตัวเดียวจัดการแมวไททันร่างสามได้ เก่งมาก เก่งจริงๆ เก่งสุดๆเลยนะ เกมสมดุลมากเลย หึ มีตัวอะไรออกมาอีกวะ ไปเลยฮาดิส อามาฮะ เฮ้ย งูอากุเหรอ เพนกวินอากุก็มา เฮ้ย ขนาดหมาตัวเดียวยังจะไม่รอด นี่เอามาเป็นชุดแบบนี้จะชนะยังไงวะ โอ้ติดสตันแบบนี้อีกนะ หยุดเวลาใช่ไหม กอริลล่าอากุ แพ้เลยนะ กดแพ้ได้เลยนะ <laughs> แพ้ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องชนะหรอกแบบนี้ นะครับ เล่นไปเลยนะ โอเค ใครเก่งเล่นไปเลยนะ ไม่เล่นก็ได้ บอส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่าให้เพิ่มอันดับผู้ใช้งานได้ได้ เดี๋ยวไปเพิ่ม คราวนี้ขอสุ่มก่อน ขอให้ได้แมวที่อัพเลเวลแมวเราเป็นวิวัฒน์ร่างสามได้แล้วกัน ถ้าได้ แมวปลานะครับ แมวกิ้งก่าแล้วก็แมวธรรมดา แมวพัด เอ่อ แมวธรรมดานี่มันวิวัฒน์เป็นแมวอะไรนะ โมฮอคปะ เฮ้ย วิวัฒน์แล้วนี่ไง อ้าว ทำไมมันเป็นรูปปลา อ่ะ ตัวนี้อีกตั้งสามตัวกว่าจะวิวัฒน์นะครับ ส่วนแมวกิ้งก่าเราล่ะ อีกหก อีกสี่ ค่อยๆเล่นกันไปเดี๋ยวก็ได้เองอะ เราอย่าไปซีเรียสมากนะครับ หมายถึงผมเนี่ยนะ <laughs> เอ่อ นี่แมวใหม่ Black Enemy No Black N เอ้ย เก่งกับธาตุดำเหรอ แต่เราต้องอัพ เอ็กซ์ พี ก่อนใช่ไหม ว่าแต่แมว อันนี้แมวเอเลี่ยน อ๋อ นี่ไงแมวเกาะเก่งกับศัตรูสีแดงนะครับ เห็นน้องแมวไททันบอกมาอยู่นะ เฮ้ย น่าลองใช้ แต่ยังไม่ใช้ตอนนี้ละกัน เดี๋ยวเราหาด่านอื่นแป๊บนึงนะครับ เพราะว่า ด่านสิบไม่น่ากลับไปเล่นเลย <laughs> มีด่านอะไรให้เล่นอีกหรือเปล่า อันนี้มีโอกาสได้แมวเกนชินแต่ว่าครั้งเดียวไง เราได้ไปแล้วก็ไม่เล่นก็ได้ โอ้โห แล้วนี่โอ้โอเคไม่เล่นแต่ดีแล้วมีพุดเดิ้ล มีพุดเดิ้ลอากุด้วยนะแล้วก็มีหมาสันหลังยาวนะครับ ใครจะเล่นเล่นเลยครับผมไม่เล่น <laughs> อืมอันนี้แจกอะไรอะเคนชิน cat อันนี้เข้าไปดูแล้วนี่ ฝูงแมวคือด่านอะไร อ๋อแมวสังหาร ลองดูด่านนี้มาเจ็ดสิบ จะดูด่านอื่นก่อน ด่านจู่โจมสิงหาคม ด่านสุดท้ายยังไม่เล่นนะได้วิตาเมียวนะครับ มีขวานข้างด้วยอะขวานข้างก็น่าลองเล่นนะ โอ้ยนักวิจัยอากุ แต่ว่าไร้เทียมทานกลัวจะเจอไซโคลนจังเลย <laughs> อันนี้แมวกระโดดเชือกเฮ้ยน่าสนใจอะ แมวขวานข้างอันนี้ก็น่าเล่น แต่พลังงานไม่พอต้องรอมารี เอ่อเล่นด่านไหนดีทุกคน ฝูงแมวไหม ด่านสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ด่านสุดท้ายด่านที่เลเวลเจ็ดสิบเนี่ยลองดูไหม กระหายเลือดเลเวลสามนะครับ มาลุย เอาลืมปิด ลืมปิดแมวเศรษฐีกับป้อมยิงครับ แบบนี้ก็เสียไปอีกอันหนึ่งเลยดิ แต่ผมสังเกตว่าแมวด่านนี้ก็คือมีตัวเดียวเนาะ สู้ชนะแล้วก็คือชนะเลยอะ ไงเห็นไหมแบบนี้ก็จัดการได้เลยอุ้ย <laughs> ป้อมยิง ป้อมแรงเหมือนกันนะยิงทีเดียวแมวเราตุยแล้ว ชนะ ได้ เอ็กซ์ พี เยอะด้วยเฮ้ยน่ากลับมาเล่นเหมือนกัน เลเวลสี่นะแปดสิบลองดูมาอันนี้น่าจะเป็นแมว แมวแท้งเนาะหรือแมวเต้าหู้หรือแมวหมอนข้างนั่นแหละ เรียกอะไรก็ได้ ว่าแต่ไอแมวเต้าหู้ของผมนี่เวลาวิวัฒน์ร่างสามนี่เป็นแมวยางลบเลยครับ ใช่ไหม แมวหมอนข้างจ้า กระหายเลือดเลเวลสี่ ขึ้นชื่อว่าเป็นแมวแท้งอะมันต้องถึกอยู่แล้ว ตอนนี้มีแมว แมวดำสังหารมาช่วยด้วยนะครับ ว่าแต่น้องเป็นทาสดำไหม ถ้าเป็นทาสดำก็เอาแมวดำมาสู้ได้นะ เอาแมวสังหารมาอีกหนึ่งตัว ชนะก็ดี มันดีเลยแหละไม่ได้ว่าชนะก็ดีนะครับ ต่อยมันนี่ โอ้แต่เลือดป้อมเยอะมากนะแสนหก มากกว่าป้อมเราอีกนะ เราอีกทีเดียว เออ นั่นแหละ เย่โอเคทุกคน แต่ตอนนี้พลังงานหมดนะ เดี๋ยวค่อยรอมันรีครับ
เพื่อเงินฉันนั้นต้องทำไม่ได้ต่อให้มันยากแค่ไหนฉันก็ทำไว้มันจะหนักจะหนาต้องลาเพียงใดเพื่อเงินเพื่อคนข้างหลังฉันต้องทำ